สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะน้องมาร์ค
เอาครับ
วันนี้พี่มาอยู่กับน้องมาร์คที่บ้านอะไรนะคะ
บ้านมอมลื่นครับตำบลคลองลานพัฒนาอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับ
อ๋อ บ้านมอมาลื่นอำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชรเนาะ อยากทราบว่าน้องมาร์คเนี่ยรู้จักแม็กกูดคาร์ได้ยังไงคะ
เคยเห็นไปออกบูธที่พร้อมไหลเหนือครับ
ตลาดนัดคลองน้ำไหล
ใช่ครับตลาดนัด
ที่เรามาประจำ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วเข้าไปดูรถที่ตลาดไหมคะ ดูแล้วชอบใจ
ครับดูแล้วก็ชอบใจแล้วก็เลือกรถครับ
อ๋อ แล้วใครแนะนำมาด้วยไหมคะ
แม่ค้าที่ตลาดครับเขาไปออกมาแล้วเขาแนะนำว่าที่นี่ออกง่าย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วการบริการเป็นยังไงบ้างคะของแม็กกูดคาร์
บริการถึงที่เลยครับทำสัญญาถึงที่เลย
<laughs> เอารถมาส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
ครับ
แล้วทางไงก็ฝากคุณมาร์กนะคะ ช่วยแนะนำและบอกต่อให้ด้วยนะคะ
ได้ครับได้
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ